คู่สาวเบสท์รักษ์วนีย์นะครับกับหนุ่มตงตงนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นแฟนๆก็ลุ้นภาพคู่ภาพหวานๆออกมานะครับแต่ว่างานไทยที่ผ่านมานะทำเอาใครหลายคนใจฟูหนักมากนะเพราะว่าคู่นี้เขามีโมเมนต์หวานๆนะครับอย่างสาวเบสอย่างที่บอกว่าลงทุนวาดภาพนะครับให้กับฝ่ายชายบอกเลยว่าเหมือนมากนะบอกเลยวาดมาด้วยจากใจของสาวเบสนะคุณผู้ชม
อืม เอ อ
บอกเลยว่าตอนนั้นก็สืบข่าวลือว่าคู่นี้ยังรักกันดีล่าสุดคุณผู้ชมเรามีโอกาสนะครับนักข่าวของเราเนี่ยได้ไปเจอคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์ที่คุณพ่อสุดที่รักของสาวเบสไงเราก็อยากรู้แหละเมื่อกี้เราบอกเลยว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขา
อา เออ
confirm แล้วรักกันดีใช่ไหมมีโอกาสเจอพ่อบาสก็ต้องไปถามสักหน่อยว่าตอนนี้ล่ะความสัมพันธ์คู่นี้จะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีห่วงความรู้สึกของลูกสาวบ้างหรือเปล่าเอาไปฟังพ่อบาสนะครับเปิดใจกันดีกว่าครับ
อา
มันก็เป็นความรักของหนุ่มสาวก็ปล่อยเขาไปนะครับปล่อยปล่อยเป็นหน้าที่ของหนุ่มสาวนะครับ
ค่ะ เออ
มีทะเลาะกันมีอะไรพ่อก็อยู่ห่างๆคอยเตือนบ้าง
เออ
อย่างเงี้ยใครออกนอกลู่นอกทางพ่อก็เฮ้ยกลับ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 อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของธรรมดาของของคู่รักทั่วไปเนาะนะครับอืม
แต่อยู่ในสายตา เออ ค่ะเออแต่อยู่ในสายตาเราตลอดใช่ไหม?
ครับผมครับผม
อือฮึเออ
เราก็แอบดูห่างๆแล้วเขาพร้อมเมื่อไหร่เขามาเองแหละนะครับ
เออ
แล้วก็ตอนนี้ไปเน้นเน้นลูกชายลูกชายอืมเน้นลูกชายนี่ก็เห็นแม่เขานี่กำลังพาซ้อมบอลเป็นนักเตะของเมืองทองแล้วนะครับที่บ้านก็ไม่ได้ห่วงอะไรเนาะห่วงแต่เรื่องการงานของเขาเรื่องตัดคลิปตัดทำงานถ่ายหนังถ่ายละครเยอะอะไรพักผ่อนเพียงพอไหมอะไรเงี้ยก็โทรถามนี่นี่นี่ก็โทรชวนอยู่เอ้ยมาเสริมดวงไหมลูกอะไรเงี้ยให้ให้คุยกับอาจารย์อยู่นะพ่อพ่อก็พาเบสมา
เออ
ตั้งแต่ยังไม่ดังเหมือนกันมันเป็นเรื่องของเขานะครับให้เขาตัดสินใจนะครับให้เขาตัดสินใจพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขามาบอกเราเองแหละ
เออ
พอโตแล้วเรียนจบแล้วทุกอย่างมีหน้าที่ตอนนี้ไปเถียงเขามากไม่ได้นะเพราะเขาเป็นประธานบริษัทไม่ได้โม้
เออ
ถ้าไปในทางที่ไม่ดีอ่ะทางที่ผิดเนี่ยเราค่อยค่อยว่ากันรอขายเสื้ออยู่แสนตัวยังไม่ถึงเลย
<laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เบสก็นอยไปหนักมากเหมือนกัน
ก็เป็นห่วงอยู่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาของซุปเปอร์สตาร์
ค่ะ เออ
ของคนสาธารณะนะฮะมันก็มีเป็นเรื่องของลิ้นกับฟันนะครับต้องไปหัดฟังเพลงพี่เบิร์ดนะลิ้นกับฟัน
เออ ค่ะ อืม เออ เออเออ
อย่าไปซีเรียสสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่โชคชะตาอยู่ที่วาสนาแต่เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีนะครับ
ส่วนตัวเราส่งกำลังใจให้ลูกยังไงบ้างล่ะ?
ซื่อๆก็ไม่เป็นไรก็ยิ้มไว้ลูกอย่า
เออเราบอกอย่างงี้ตลอดเหรอ? ค่ะ
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยิ้มไว้ตั้งสตินะครับมีสมาธินะครับอะไรที่ไม่สบายใจก็อ่ะถ้าถ้าลงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปลง
เออ เออ
ลงแล้วโดนด่าก็ไม่ต้องไปลง
เออ
มันคือเขาเขาก็ไม่อยากให้คนด่าเนาะผมเหมือนกันนะเห็นวันแรกยันวันยันวันนี้ที่เห็นมาก็ยังรักกันดีนะครับยังรักกันดีเพียงแต่ว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่ได้ลงอะไรนะ โซเชียลเยอะนะครับ นะครับ ก็ต่างคนต่างรักกันดีเนาะนะครับ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวพ่อเนี่ยโมโหก่อนใครแล้ว
พ่อจัดการก่อนเนาะ
ถ้าถ้ามีอะไรขึ้นมาปุ๊บพ่อตีรถมาจากไม่ต้องหาเสียงแล้วไปเคลียร์บ้านก่อนนะใจเย็นๆ
อ่าพ่อบาสเขา confirm นะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะ บอกเลยว่ายังรักกันดี
เออ
นะเออเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยลงรูปคู่กันเยอะแต่อย่างที่บอกว่า confirm มาแล้วคุณผู้ชมว่ายังรักกันดีนะ ก็น่ารักหนังบ้านนี้นะ และที่สำคัญก็บอกว่าเขาเป็นห่วงสาวเบสเรื่องการทำงานด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ทำงานเยอะมีละครละครนะ
อืม
อย่างที่บอกว่าให้กำลังใจลูกสู้ๆนะเออน่ารักนะ
หันมาตลอดเลยจะให้พูดอะไร
ไม่บอกว่าอยากเสิร์ฟไงบอกว่าเราน่ารักคู่นี้เราก็เข้าใจแล้วแฟนๆก็รอลุ้นข่าวดี
เออ
แล้วก็รอลุ้นถึงความสัมพันธ์แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพ่อบาสก็ confirm แล้วว่ายังรักกันดีนะคุณผู้ชม
เออ เอาเป็นว่าถ้าใน ไอจี
Okay.
ไม่เห็นไปติดตามดูใน
เออ
YouTube แล้วกันค่ะทุกคนค่ะเออ
เออ
ในช่องคำสิงแฟมิลี่เนี่ย โอ้โห น้องเบนน้องตงตงยังมีอยู่นะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เขามีช่องใหม่แล้วนะจ๊ะ กับช่องว่าเบสคำสิง เออ คลิปนี้ค่ะทุกคนค่ะ ไปดูกันได้เลย เขาไปบุกสวนสนุกกัน สวนสนุกตรงสวนรถไฟอะเห็นกันใช่ปะที่เพิ่งมีอะโอ้ เขาไปเดินกินเดินเที่ยวเล่นเครื่องเล่นกันค่ะทุกคนค่ะ พี่ตงตงน้องเบสรวมถึงผองเพื่อน น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีเออเขามีคลิปแรกแบบเปิดไปแบบลับๆ
อืม อ่า
เมื่อวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเออสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับช่องนี้ แล้วก็ณนาวจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย ทุกคนเชื่อไหมว่ายอด sub ไปไกลแล้ว สองแสนสอง
โอ
เยอะมากอีกแป๊บเดียวแซงช่องพี่แล้ว
้เยอะมาก
<laughs> เอ่อกราบขอความกรุณาแฟนคลับ <laughs> ของน้องเบสนะคะ
มาก
ช่วยมา sub ช่องพี่เยอะๆนะ
อ่านะ
เอ อ พี่จะได้มีแรงนะคะ ในการรายงานข่าวของน้องเบสต่อไป <laughs> ทำให้ sub พวกเราหมดแรงแล้วนะ
อ่านะ
เออขอแรงหน่อย ขอแรงใจหน่อย พวกเราจะได้มีแรงในการ support น้องๆต่อไปนะจ๊ะ เออ ก็ไปดูกันได้นะคะทุกคนค่ะ
Okay.
ความน่ารักของน้องๆเนาะ อย่างที่บอก ไอ จี ไม่ลงไม่เป็นไร อ่ะ มาดูใน YouTube เอาละกันนะจ๊ะ
อื ม